บทที่ 70 เจียงไถ่กงตกปลากลืนกินผึ้งพิษหมอกดำนอกสามวังลินเฟงถามพระที่กลับมาจากการสอบถามอย่างไรทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณคาดไว้แต่โชคดีที่ลูกชายคนโตตัดสินใจอย่างเด็ดขาดในตอนนี้และยังมีผู้อาวุโสอีกหลายคนที่ยังมีชีวิตอยู่ในวังน่าเสียดายที่องค์ชายสามเมื่อทุกคนได้ยินเช่นนี้หัวใจของพวกเขาก็ตกตะลึงพร้อมๆกันดินแดนเต๋าตะวันออกสามารถบรรลุระดับดังกล่าวได้จริงช่างเป็นการดำรงอยู่ที่น่ากลัวอะไรเช่นนี้หลินเฟิงก็ตกใจเล็กน้อยเช่นกันแต่แล้วเขาก็คลายตัวขึ้นดังนั้นแม้ว่าพระอาจารย์ยามาจะไม่ตายเขาก็แค่อืดอาด อย่างไรก็ตามเขาสั่งอย่างเฉียบขาดทันทีสำรวจอีกครั้งรายงานตัวอีกครั้งนายอสูรผู้นั้นฉลาดแกมโกงมากเขาต้องไม่ตายค้นหาวิญญาณของผู้อาวุโสที่เหลืออย่างระมัดระวังพวกเขาต้องมีผีเราต้องป้องกันมัน35เมื่ออัศวินสีแดงได้ยินคำนั้นพวกเขาก็เชื่อฟังคำสั่งของพวกเขา ในเวลานี้เกิดการกลายพันธุ์อย่างกระทันหันชอวัดเฉวียนชอวัดเฉวียนอากาศทั้งหมดถูกล้อมรอบด้วยเสียงนี้ส่งคลื่นเสียงแปลกๆออกไปลินเฟงติดตามชื่อเสียงและเห็นส่วนลึกของห้องโถงใหญ่ของทรีพาลาเซส เมฆหมอกกำลังเดือดพล่านและภายใต้แสงจันทร์อันเจิดจ้ามันดูแปลกประหลาดเป็นพิเศษ ควันสีดำที่สั่นไหวคล้ายกับกระโปรงของสาวรำที่เย้ายวนสง่างามและมีเสน่ห์ และพลังปีศาจจำนวนนับไม่ถ้วนก็โผล่ออกมาจากที่นั่นและดิ้นไปมา วัดยามะนั้นไม่ธรรมดาจริงๆกว่าจะได้พึ่งพิษหมอกดำมากมายขนาดนี้หัวใจของลินเฟงจมลงและหัวใจของเขาก็ชัดเจนมากณตอนนี้ต้องเป็นพระอาจารย์ยามาผู้ได้สั่งห้ามดินแดนนั้นและทำให้เป็นเจไดสิ่งมีชีวิตรอบข้างหรือคนอื่นๆทันทีที่ก้าวเข้ามาในที่แห่งนั้น ผู้ที่มีอาณาเขตที่อ่อนแอกว่าเล็กน้อยเพียงกลัวว่าพวกเขาจะถูกกลืนโดยพลังงานปีศาจของผึ้งพิษหมอกดำ ผึ้งพิษหมอกดำอาจไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ผึ้งพิษหมอกดำนับพันตัวยังสร้างปัญหาให้กับผู้อาวุโสในระดับศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยเมื่อเปื้อนเพียงเล็กน้อยก็จะบุกไขกระดูกอย่างรวดเร็วจุดจบที่น่าเศร้าด้วยขี้เถ้าที่คุกรุ่นและศพที่ไม่มีศพแม้ว่าการรักษาจะทันท่วงทีแต่รากของโรคก็จะเหลือเพียงผิวหนังที่ขาดรุ่งริ่งและเนื้อเน่าเสียมันจบแล้วเราควรทำอย่างไรหลินเฟิงถอนสายตาและมองไปที่จ่าทหารเหลียงข้างๆเขา มันไม่ได้แย่ที่สุดด้วยซ้ำสำหรับหลินเฟิงเขายังคงมีความคิดบางอย่างอยู่ในใจ จ่าเหลียงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่าไม่ต้องกังวลเรายังมีผู้อาวุโสระดับศักดิ์สิทธิ์3คนคอยดูแลสถานที่แห่งนี้หลังจากทราบข่าวแล้วจะรีบมาลงให้เร็วที่สุดค่ะ35ในตอนนั้นเราจะรวบรวมกำลังทั้งหมดของเราและเราจะคิดหาทางเมื่อถึงเวลาอย่าขยับตัวเพื่อไม่ให้ถูกพลังปีศาจทำร้ายและให้กำเนิดปีศาจเหลียงจุนพูดเสียงดังหัวใจของทุกคนจมลงดวงตาของลินเฟงเคร่งขรึมเดิมที่เขาคิดว่าเขามีจุดสูงสุดของอาณาจักรโฮลี่คิงและเขาอยู่ห่างจากอาณาจักรจักรพรรดิเพียงไม่กี่ก้าวซึ่งก็ไม่เลว ตอนนี้ก็ยังยุ่งยากอยู่เล็กน้อยเมื่อเสียงของ Black Mist Poisonous Bee ดังขึ้นสถานที่ที่หลินเฟิงตั้งอยู่ก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานเช่นกัน กระทันหันเย่ลมมรสุมพัดโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงใบไม้และฝุ่นที่ร่วงหล่นบนพื้นถูกปลิวไปในอากาศ หมุนไม่ล้มนานลางร้ายก็พุ่งเข้ามาในหัวใจของลินเฟงเร็วๆนี้จากหมอกดำพิษผึ้งในวังทั้งสามกองไฟผีก็พลุ่งพล่าน ในแสงจันทร์สีขาวนั้นเพลิงผีก็ริบหรี่ริบหรี่และหรี่ลงตรงไปทางหลินเฟิงและคนอื่นๆเขารีบวิ่งไปโว้วแมวดำตัวหนึ่งกระโดดขึ้นด้วยความตกใจและส่งเสียงร้องโหยหวน ทุกคนพร้อมสำหรับการต่อสู้หลีกเลี่ยงถ้าทำได้และอย่ารักสงครามหลินเฟิงคำรามใส่พระสงฆ์ใช่ทุกคนหยิบอาวุธขึ้นและจ้องมองอย่างกังวลใจกับผึ้งพิษจำนวนนับไม่ถ้วนที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า การแสดงออกของผู้อาวุโสหลายคนที่ได้เห็นโลกก็กระชับเช่นกัน พวกเขารู้ดีว่ารอบนี้เข้าแล้วคนเบื้องหลังช่างคิดหนักจริงๆแน่นอนว่าผึ้งพิษจำนวนนับไม่ถ้วนได้เข้ามารุมล้อมลินเฟงอัศวินแดงและคนอื่นๆอย่างรวดเร็วหลินเฟิงเหยียดหลังของเขาขวางทุกคนที่อยู่ข้างหลังเขาและตะโกนอย่างเฉียบขาดไอ้ปีศาจถ้าคุณมีเมตตากรุณาออกมาต่อสู้คนเดียวกับฉันช่างเป็นฮีโร่ที่มีความลับอะไรเช่นนี้ถ้าเจ้าไม่ออกมาอีกเจ้าจะถูกกำจัดอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามคำเตือนของเขาไม่ได้มีบทบาทสำคัญอาศัยผึ้งพิษหมอกดำจำนวนมากพวกเขาจึงรีบไปหาหลินเฟิงทีละคนจำนวนของพวกเขามีมากกว่าเฉินฝานและคนอื่นๆหลายสิบเท่าแม้กระทั่งหลายร้อยเท่า ดังนั้นผึ้งพิษหมอกดำเหล่านี้จึงต้องอาศัยจำนวนของผึ้งตั้งใจที่จะตัดช่องว่างจากที่นี่แล้วหลบหนี หลินเฟิงเป็นคนที่ระมัดระวังความคิดของเขาเกี่ยวกับอุปกรณ์เหล่านี้ไม่ชัดเจน จิตใจของเขาเคลื่อนไหว สายฟ้าแลบไปทั้งตัวในคราวเดียว เสียงแตก เสียงแตก ทันใดนั้นบอรอนโทซอรัสขนาดเท่าหัวแม่มือทั้งห้าก็ปรากฏขึ้นรอบๆตัว มังกรสายฟ้าเหล่านั้นรวมตัวกันเป็นลูกบอลจริงๆห้ากลายเป็นหนึ่งอย่างรวดเร็ว จู่ๆร่างของมันก็ใหญ่ขึ้นหลายสิบเท่า กลายเป็นยักษ์ไปแล้ว มันแกว่งหางขนาดใหญ่และปล่อยกระแสไฟฟ้าออกจากปากของมัน บูม บูม เสียงอึกกระทึกครึกโครมผู้หนึ่งก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว จากนั้นเขาก็เปิดปากเลือดของเขา เขากลืนผึ้งพิษตัวน้อยเหล่านั้นเข้าไปภายในคำเดียว ปากของมันใหญ่มากและมันกลืนผึ้งพิษหมอกดำหลายร้อยตัวทุกครั้ง แน่นอนว่าหมอกดำแต่ละเส้นนั้นเป็นภาพลวงตาของผึ้งพิษหมอกดำหลายร้อยตัว ทุกครั้งที่มังกรสายฟ้าอ้าปากมันจะกลืนพวกมันเข้าไปหลายร้อยตัว แล้วมันก็หุบปากทันที สักพักก็มีเสียงเคี้ยวกรุบกรอบในปาก ดูเหมือนว่าสิ่งนี้จะอร่อย ทันเดอร์ดราก้อนกินอย่างอร็ดอร่อย กินเสร็จก็เด้งขึ้นมาใหม่ เขากลืนผึ้งพิษหมอกดำหลายร้อยตัวเข้าปาก พึ่ม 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 เหล่าผึ้งพิษหมอกดำส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนและหนีไปทุกทิศทุกทาง พวกมันกลัวมากสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและค่อนข้างบิดเบือนของบรอนโทซอรัส ผ่านไปครู่หนึ่งต่อหน้าหลินเฟิงความสงบเดิมก็กลับคืนมา เหล่าผึ้งพิษจากหมอกดำหายไปทีละตัวของสาวเดอและพวกมันทั้งหมดก็ถอยกลับเข้าไปในวังทั้งสาม ในขณะนี้มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นภายในสามวัง ชั่วโมงที่ผ่านมาร่างสี่ร่างในชุดดำรีบเข้าไปในเรือมังกรอสูรศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเขามาถึงชูเทียนเฟิงในห้องโถงใหญ่เขาคำนับพร้อมกันและพูดว่ารายงานต่อพระเจ้าศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณเย็นชา ชูเทียนเฟิงเหลือบมองพวกเขาด้วยดวงตาที่สดใสและพูดว่าพวกคุณมาถูกแล้วสันนิษฐานว่าคุณได้ทำภารกิจที่ฉันตั้งไว้เสร็จแล้วเหรอผู้อาวุโสทั้งสี่พูดพร้อมกันท่านอาจารย์มันเป็นอย่างที่คาดไว้จริงๆเราได้ปฏิบัติตามคำสั่งของท่านและใส่กำลังคนเข้าไปในวัด ผู้เฒ่าร่างสูงและผอมตอบแค่รอให้คนนั้นกัดเบ็ดท่านอาจารย์ผู้ไร้ประโยชน์ทั้งหมดในวังทั้งสามถูกสังหารมาก่อนและที่เหลือคือคนที่ปลอมตัวอยู่ในวัดยามะของเราดีมากตอนนี้คุณสามารถติดตามร่างโคลนตัวหนึ่งของฉันและออกไปก่อนชูเทียนเฟิงกำลังเตรียมพร้อมสำหรับปลาตัวใหญ่ตัวต่อไป ตอนที่71ทะเลและดวงจันทร์ศึกชิงความตายอาจารย์หลินอาจารย์หลินที่ปรากฏต่อหน้าทุกคนในลินเฟงคือผู้อาวุโสลี่และเอลเดอร์โกสที่มาพร้อมกับเสียงฝีเท้าที่เร่งรีบ ไปไปด้านหลังเสียงไม่ตอกอร่างของผู้เฒ่าทั้งสองเป็นเหมือนว่าวที่มีเชือกขาดและพวกมันก็ล้มถอยหลังและบินออกไปเขากระแทกตรงเข้าไปในประตูของพระราชวังทั้งสามหมอกโลหิตก็พุ่งออกมาและประตูไม้มะฮอกกานีที่ประดับด้วยหยกได้สีทองก็สดใสขึ้นเรื่อยๆการแสดงออกบนใบหน้าของลินเฟงเริ่มน่าเกลียดมากขึ้นกอเลกกเลกอใครจาเหลียงถามอย่างฉงนคนที่หัวเราะเยาะนี้คือหองยูน้องสาวฝาแฝดของสี่ เสียงหัวเราะของฮงเยเวราวกับระฆังสีเงินที่กรอบและหวาน ความงามของพระจันทร์สีแดงนั้นหาที่เปรียบมิได้และนานามาที่นี่ ในทุกอิริยาบถมีความสง่างามและปราณีต่อทีวิงลีเสียเนียนแสดงท่าทีเยาะเย้ยและพูดว่าทำไมหน้าลูกชายน่าเกลียดจังบอกสาวน้อยได้ไหมเด็กหญิงตัวเล็กๆยินดีที่จะบรรเทาความกังวลของลูกชายแต่เจตนาข้าก็แผ่ขยายออกไปดวงตาของลินเฟงมืดลงและเขาตอบว่าเราไม่มีความแค้นส่วนตัวทำไมคุณถึงทำกับพวกเขาแบบนี้33เธอเยาะเย้ยถ้าไม่มีความคับข้องใจส่วนตัวบางทีเราอาจจะอยู่ด้วยกันถลกหนังคุณปล่อยให้กระดูกและเนื้อของคุณเป็นอาหารให้กับผึ้งพิษหมอกดำที่เจ้านายของฉันมอบให้ฉัน มันเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้การปล่อยให้คุณอยู่ในดินแดนเบวังดาวนั้นเทียบเท่ากับการเลี้ยงเสือ ตอนนี้เพียงเพราะคุณได้รับบาดเจ็บสาหัสคุณจึงแสวงหาความสมบูรณ์แบบหากคุณอยู่ในจุดสูงสุดของคุณในขณะนี้ฉันเกรงว่าคุณจะยิงอย่างโหดเหี้ยมไปแล้วยังคงเป็นเจ้านายของฉันที่ฉลาดและเฉลียวฉลาดและไม่เคยดูถูกเหยียดหยามหรือใส่ใจที่จะจัดการกับคนเช่นคุณ ร่างกายของลินเฟิงระเบิดเป็นแสงไฟฟ้าที่สวยงามอีกครั้ง กระโดดขึ้นเหมือนมังกรและบินไปยังป่าทึบนอกสามวัง เขาไม่สามารถต่อสู้กับดวงจันทร์สีแดงที่มีตาแดงได้ในขณะนี้ และมีอันตรายที่ไม่รู้จัก เขาต้องวิ่งหนีสุดกำลังไม่เช่นนั้นเมื่อความลับในร่างกายของเขาถูกเปิดเผยโดยปรมาจารย์ปีศาจเหล่านี้หนีความตายไม่พ้น ดังนั้นเขาจึงต้องทิ้งฝูงชนไว้ข้างหลังและออกไปก่อน แอบส่งเสียงไปยังนายทหารเหลียงเจ้าสู้กับเขาก่อน ฉันจะไปหากำลังใจ เมื่อเหลียงจุนซีกลอกตาเขาเข้าใจแล้วว่าทุกคนถูกทิ้งเป็นชิ้นหมากรุกที่ถูกทิ้งร้างเช่นเดียวกับในพลังเหนือธรรมชาติในวันนั้น เหลียงจุนชีไม่ได้พูดอะไรมากตอนนี้เขาทำได้แค่พึ่งพาตัวเองเท่านั้น เขาตะโกนเสียงดังทุกคนเชื่อฟังคำสั่งและโจมตีด้วยสุดกำลัง หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็พลิกข้อมือและกริชในมือของเขาก็หลุดออกจากมือของเขากลายเป็นกระแสแสงและยิงไปที่ต้นขาของฮงอยู่ พระจันทร์สีแดงคืนความรู้สึกของเธอในทันทีและขั้นบันไดดอกบัวก็ให้กำเนิดลมซ่อนตัวไปข้างหนึ่งราวกับเงาแบนที่ลอยอยู่ CFC ผู้อาวุโสหลายสิบคนจากอาณาจักรราชาศักดิ์สิทธิ์ของวิหารยูลูโอก็ปรากฏตัวขึ้นทีละคน สักพักฉากก็ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ ความกว้างใหญ่ของเวียนั้นกดทับในอากาศอย่างต่อเนื่องและแม้แต่แผ่นดินก็สั่นสะเทือน หองอเยว่ยากจะขอบคุณผู้อาวุโสของโหยวหลัวฉันจะไปตามคนนี้ก่อน 55 รอยยิ้มแปลกๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ โดยไม่รอให้ผู้อาวุโสของยูลูโอฮอลแสดงปฏิกิริยาพวกเขาจึงหันหลังกลับอย่างรวดเร็ว เธอรู้ว่านี่เป็นโอกาสที่หายากและสิ่งต่างๆเป็นไปตามที่พระเจ้าคาดไว้ ทั้งหมดที่เธอต้องทำตอนนี้คือฆ่าลินเฟงมิฉะนั้นเมื่อหลินเฟิงฟื้นทักษะของเขาเธออาจจะไม่สามารถปราบปรามเขาได้ ดวนตบแต่ 35 หลินเฟิงตะโกน ในที่สุดลินเฟิงก็ทำลายร่างกายของเขาด้วยพลังเวทมนต์ของเขา และพลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดผลกระทบร้ายแรงต่อหองยู แม้ว่าการล่าถอยและการป้องกันของหองยูยังทันเวลาแต่ก็ทำให้เธอบาดเจ็บสาหัส ไอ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 ้บ้า หลินเฟิงกระอักเลือดออกมาเต็มปาก นี่เป็นชุดที่สวยที่สุดที่พระเจ้ามอบให้ฉัน คุณมันเลว นั่ง คุณไม่สามารถทิ้งร่องรอยของเนื้อได้ เลือดหยดหนึ่ง ร่องรอยของวิญญาณ ลินเฟิงโบกคทาของ Thunder God และฟาดดวงจันทร์สีแดงด้วยสายฟ้า อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่กล้าพูดอย่างบ้าคลั่ง หองยูกัดฟันและพูดอย่างโหดร้าย แข่งไกเยมิง เธอทะยานขึ้นไปในอากาศหมุนไปรอบๆในอากาศโบกม่านแสงวิจิตรราวกับดาวดวงเล็กๆที่ตกลงมาจากท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว ม่านแสงตัดแสงสีรุ้งที่ลุกโชติช่วงและแก้ไขฝันร้ายของการฆ่า จากนั้นหลินเฟิงโบกคทาของเขาและแสงอันเจิดจ้าพุ่งตรงขึ้นราวกับมังกรสายฟ้าที่ยอดเยี่ยมราวกับเชื่อมต่อกับสายฟ้าที่ตกลงมาจากท้องฟ้า ฟ้าร้องและฟ้าผ่าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าจับคู่ความลึกของป่าให้เป็นภาพที่ชัดเจน ณ ตอนนี้พระจันทร์สีแดงยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆ ผมขาวราวหิมะในตาเปื้อนเลือดเย็นชา เช่นเดียวกับหลัวเซินที่มายังโลกเขาดูเหมือนดวงจันทร์ที่ปกคลุมไปด้วยเมฆที่บางเบาล่องลอยราวกับหิมะที่หวนคืนสู่สายลมและเขาสามารถมองเห็นได้จากระยะไกล แม้ว่าช่วงเวลานั้นจะไม่เกิดขึ้นแต่ลินเฟงก็ไม่ใช่คนขี้เหนียว แต่ลินเฟงยังคงตกตะลึงกับความงามของหองยูในขณะนี้ คิ้วเหมือนขนนกสีเขียวกล้ามเนื้อเหมือนหิมะ เอวเป็นเหมือนมัดขององค์ประกอบและฟันก็เหมือนเปลือกหอย ในเวลานี้เองที่เขาไม่มีกำลังที่จะหลบหนีอีกต่อไปแล้ว แม้ว่าความมืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุดจะปกคลุมโลกแต่ก็ทำให้เขามีโอกาสหลบหนี แต่การเคลื่อนไหวของหองยูเร็วเกินไป แข่งไกยูเอมิงที่เธอฝึกฝนเป็นวิธีการเคลื่อนไหวที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งขนานกับหลินเฟิง ความเร็วของหองอเยเวนั้นเร็วมากและในขณะเดียวกันเมื่อคทาของหลินเฟิงถูกเหวี่ยงร่างของเขาก็วาบวับและเขาดึงหลินเฟิงไปยังตำแหน่งที่เขายืนอยู่ในตอนนี้ ลินเฟิงทุบคทาบนหน้าอกของหองยูหองยูไม่สามารถหลบได้ทันเวลาและถูกเจาะทะลุไหล่ทันที เขาสะบัดข้อมือของเขาตบหองยูอย่างแรงแต่หองยูไม่สามารถควบคุมร่างกายของเธอได้และกระแทกเข้ากับลำต้นของต้นไม้ด้วยแรง หองยูระงับความเจ็บปวดและหยุดร่างกายของเธอ หายใจเข้า หลังจากนั้นสักครู่ หองอเยเวไม่สนใจอาการบาดเจ็บก้าวไปข้างหน้าอย่างมากและเข้ามาหาหลินเฟิงในทันที แทงมีดคู่ของชีไห่อย่างรุนแรงบนหน้าอกของลินเฟงตอกกลับอย่างแรงลินเฟงเช่นเดียวกับหองยูบินตรงออกไปกระแทกต้นไม้ใหญ่หลายต้นติดต่อกันแต่ชีไห่ถ่วงดาวในหน้าอกของเขากลับไปที่มือของหองยูในบางจุด ติ๊ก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 เสียงดังก้องเสียงฟ้าร้องดังขึ้นฝนที่ตกหนักเริ่มสร้างความหายนะในโดเมนเบวังดาวเสาฝนปลิวไปทั่วท้องฟ้าราวกับลูกศรที่แหลมคมนับพันพุ่งลงสู่พื้น ในความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุดฝนตกหนักและหลินเฟิงกำลังวิ่งอยู่ในป่าเลือดไหลออกมาจากคอของเขาและตอนนี้อาการบาดเจ็บของเขาก็ค่อยๆหมดลง แต่รัศมีการสังหารอันรุนแรงที่อยู่ข้างหลังเขากำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆและที่ไฮถ่วงดาวกำลังจะสัมผัสร่างกายของเขา หลังจากนั้นไม่นานหลินเฟิงมองไปที่พื้นผิวทะเลสาบที่ลอยสูงขึ้นไปในระยะไกลและรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ตราบใดที่คุณข้ามทะเลสาบนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนหัวเราะดวงตาของลินเฟิงเบิกกว้างเป็นไปได้ยังไงพี่สาว33 4มาที่นี่ท่ามกลางสายฝนที่ตกหนัก หลังจากที่เธอจัดการกับอัศวินสีแดงในทรีพาลาเซสเสร็จแล้วเธอก็ออกเดินทางเพื่อตามมาหาน้องสาวที่ไร้ความกังวลของเธอในทันที แน่นอนว่าน้องสาวที่ไม่น่าเชื่อถือของเธอก็พยายามอย่างยิ่งที่จะเอาร่างของเธอกลับคืนมา มันเป็นน้องสาวของฉัน35พี่สาวฉันฆ่าลินเฟงด้วยวิธีการลับหองอเยเวกล่าวอย่างมีชัยบทที่72ลูกศรแห่งโชคชะตาปีหนึ่งค่าน่าเสียดายสำหรับเสื้อผ้าที่ Holy Master มอบให้ฉันหองอเยเวกัดฟันของเธอและในที่สุดก็ช่วยไม่ได้เธอกระอักเลือดสกปรกออกมาเต็มปาก ชายไฟฟ้าที่ร้อนแรงกลิ้งไปทั่วทุกตารางนิ้วของผิวหนังของเธอ เธออดไม่ได้ที่จะกรีดร้องออกมาเหงื่อที่หยดลงมาทุกหยดตามหลังไหลไปทั่วร่างกาย คุณทำสำเร็จในครั้งนี้และปรมาจารย์จะตอบแทนคุณด้วยผ้ากอซพระจันทร์อันเจิดจ้าดวงใหม่สี่เกิดมาเพื่อปลอบโยนน้องสาวของเธอหันไปมองร่างกายของลินเฟงซึ่งเสียหายอย่างรวดเร็ว มีหมอกสีดำจางๆที่ดิ้นไปมาบนร่างกายและถ้ามองใกล้ๆมันคือผึ้งพิษหมอกดำจริงๆสี่ไม่ได้กังวลว่าหองยูจะไม่สามารถทำงานให้เสร็จได้หรือลินเฟงจะซ่อนสายหยวนเชนไว้ที่อื่น เพราะผึ้งพิษหมอกดำนี้ไม่เพียงแต่ทำร้ายร่างกายเท่านั้นแต่ยังสามารถเจาะลึกลงไปในทะเลแห่งจิตสำนึกและกลืนกินวิญญาณดึกดำบรรพ์อีกด้วย นี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่แม้แต่ผู้ฝึกตนที่อยู่จุดสูงสุดของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ก็ยังรู้สึกลำบากใจและผึ้งพิษหมอกดำตัวนี้มีอารมณ์ที่แปลกประหลาดและมนุษย์ก็สามารถเชื่องได้ ในเวลาไม่นานพื้นดินก็กลับคืนสู่สภาพที่สะอาดหมดจด ติ้งขอแสดงความยินดีกับ host ขอแสดงความยินดีกับ host ที่ฆ่าลินเฟงลูกชายแห่งโชครับมูลค่าโชคของวายร้าย 199,999 คะแนน โฮสต์ใช้ทรัพยากรอย่างสมเหตุสมผลเพื่อฆ่าลูกแห่งโชค open source และลดค่าใช้จ่ายพฤติกรรมสอดคล้องกับ IQ ของจอมวายร้ายขั้นเทพคะแนนคนร้ายรางวัล 433,333 คะแนนชูเถียนเฟงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งจริงๆการตัดศีรษะแบบง่ายๆเกิดขึ้นโดยตรงและมีความสุขอย่างไรก็ตามรางวัลที่มอบให้ยังน้อยเกินไประยะทาง2ล้านแต้มยังห่างไกลเกินไปอย่างที่คาดไว้เพียงแค่ระบายออกให้หมดเท่านั้นเราก็จะสามารถฝึกฝนได้ดีขึ้น ฉันรู้ว่ามันถูกจัดวางแบบนี้มาก่อนไม่น่าแปลกใจที่ในอดีตที่บลูสตาร์คนร้ายในละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ชอบที่จะโยนตัวเอกมากมันสมเหตุสมผลจริงๆท้ายที่สุดมันไม่ใช่ทรัพยากรหมุนเวียนดังนั้นจึงยังมีการโยนอีกมาก ชูเถียนเฟงคิดในใจอย่างเงียบๆอีกครั้งตอนนี้ค่าโชคของจอมวายร้ายของชูเถียนเฟงมีมากกว่า 1.1 ล้านแล้วตามชะตากรรมของบุตรแห่งโชคได้มาถึงโชคทองที่น่าอัศจรรย์จากโชคสีแดงสู่โชคทองชูเถียนเฟงอาศัยพลังของระบบใช้เวลารวมเพียงไม่กี่ร้อยปี2 ล้านแต้มยังอีกครึ่งทางไม่นานหลังจากนั้นความแข็งแกร่งของชูเถียนเฟงก็เพิ่มขึ้นอย่างมากอีกครั้งวัดยามาไม่รู้ว่าพระอาจารย์ยามากำลังคิดอะไรอยู่พวกเขารู้เพียงว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาฉลาดและกล้าหาญอย่างแท้จริงและมีวิสัยทัศน์ระยะยาวครั้งนี้แม้ว่าจะไม่ใช่สำหรับวัยรุ่นหรือสำหรับทารกก็ตามในที่สุดปรมาจารย์ที่จุดสูงสุดของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ก็ถูกยิงเพียงแต่ครั้งนี้ในที่สุด Holy Master ก็ไม่ได้ใช้ทั้งวิหารเหมือนเมื่อก่อนแต่เขายังคงดึงร่างโคลนออกมาอย่างระมัดระวังโดยมอบหมายงานใน3วังเป็นการส่วนตัวและเนื่องจากเขาปกป้องทุกคนและออกจากวังไปก่อนหน้านี้1ก้าว เขาจึงบล็อกลำแสงสายฟ้านับร้อยเป็นการส่วนตัว พวกเขามีคุณธรรมและความสามารถอะไรบ้าง แสนเชงโชคดีที่ได้อยู่กับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ ชูเถียนเฟิงเริ่มค้นหาสมบัติอื่นๆในห้างสรรพสินค้าระบบ ไม่นานหลังจากนั้นเขาพบสมบัติที่ทำให้เขาปลาบปลื้มใจ เพียง 200,000 คะแนนวายร้าย ข้อเสนอพิเศษ Arrow of Destiny สมบัติล้ำค่าที่สามารถปิดกั้นลมหายใจของตัวเองและซ่อนตัวจากการสำรวจใต้อาณาจักรของ Heavenly Emperor ครอบครองชิ้นส่วนของพลังมรณะ คะแนนวายร้ายที่จำเป็นสำหรับการแลกเปลี่ยน 200,000 คะแนน 5555 นี่หมายความว่าตราบใดที่บุตรแห่งโชคยังอยู่ภายใต้อาณาจักรแห่งสวรรค์และโลกฉันจะฆ่าสมบัตินี้หรือไม่ ชูเถียนเฟิงอดไม่ได้ที่จะยิ้มอยู่ครู่หนึ่ง หลังจากอ่านการแนะนำของสมบัติในห้างสรรพสินค้าระบบเขาเข้าใจทันทีถึงผลมหัศจรรย์ของสมบัตินี้ ปกปิดความลับปีหนึ่งฆ่า ความสามารถในการฆ่าด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวคือหัวใจสำคัญของการต่อสู้ มีกี่คนที่อยู่ในโลกแห่งการฝึกฝนดาวเพียงเพราะความประมาทชั่วขณะขาดโอกาสที่ดีและความแตกต่างระหว่างความเป็นและความตายเป็นระเบิดครั้งเดียว ผู้ใช้ไอเทมนี้ต้องเป็นคนที่อยู่เหนืออาณาจักรจักรพรรดิมิฉะนั้นเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานจากการฟันเฟืองจากสมบัติล้ำค่า เพื่อนลัทธิเต๋าที่ตายแล้วไม่ใช่ลัทธิเต๋าที่น่าสงสาร ดวงตาของชูเถียนเฟิงสั่นไหว แผนการที่น่าตกใจอีกอย่างค่อยๆก่อตัวขึ้นในใจของเขา ติงตรวจพบว่าเจ้าบ้านทะเยอทะยานและหยิ่งผยอง เหมาะกับซูเปอร์วายร้าย คะแนนคนร้ายรางวัล 99,999 คะแนน ตกลง ทำอีกได้ไหม เทียนเฉือเฟิงคิดกับตัวเองเขาไม่มีความทะเยอทะยานและห่มเหล็กมาก่อน ระบบสำนวนนี้ค่อนข้างดีโดยไม่คาดคิด คลื่นของรางวัลนี้ดีจริงดีจริงพูดได้เลยว่าคู่ควรกับการตัดหัวลูกชายแห่งโชค ดูเหมือนว่าระบบจะสนับสนุนและชื่นชมแผนของมันจริงๆ น่าสนใจมาก ชูเถียนเฟิงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ในเวลานี้สี่ก็มารายงาน ท่านหลอดมีการค้นพบที่สำคัญ หลังจากที่หลินเฟิงถูกผึ้งพิษหมอกดำกลืนเข้าไป ก็ยังมีสมบัติแห่งความโกลาหลอยู่ 35 ชูเทียนเฟิงหรี่ตาลงโอ้ จริงๆ สมบัติแห่งความโกลาหลสมบัติที่3ใน9สมบัติที่อาณาจักรบนขอให้เขารวบรวมได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วจริงๆ ก่อนหน้านี้สิ่งที่เรียกว่าสมบัติแห่งความโกลาหลของเจ้าชายที่3คือ Scarlet Bloodlet เป็นเพียงการเลียนแบบที่ค่อนข้างฉลาด ฉันได้ยินมาว่าลินเฟงเป็นลูกชายคนโตของตระกูลฉางลิน ตอนนี้ลูกชายคนนี้มีพรสวรรค์อย่างมากในการกลั่น แต่มันลอกเลียนแบบสมบัติที่โกลาหลดูเหมือนว่าต้องมีบทความมากมายอยู่ในนั้น 0.0 ดูเหมือนว่าไม่เพียงแต่จักรพรรดิยามะเท่านั้นที่ถือหูวัวแห่งอาณาจักรบนของยามาซึ่งกำลังสอดแนมสมบัติที่โกลาหล ยังมีเดวิสจำนวนมากจากอาณาจักรบนที่ต้องการชิ้นส่วนของพาย ข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดในขณะนี้คือเขาได้ค้นพบเรื่องนี้ล่วงหน้าแล้ว แต่แดนบนต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เขาไม่กล้าที่จะค้นหามัน อย่างไรก็ตามนี่เป็นเรื่องปกติ พระจันทร์สีม่วง ลูกน้องของฉันอยู่ที่นี่แล้ว ฉันขอถามสิ่งที่อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์สั่งได้ไหมสี่ถามอย่างระมัดระวัง คุณทำได้ดีในเรื่องนี้คุณและฮงเยเว่ต้องการอะไร คุณสามารถไปที่เถียนบาวพาเลสเพื่อรับมันด้วยตัวเอง 99 ชูเทียนเฟิงถมน้ำลายออกมา ไม่มีความสุขไม่มีความโกรธ ขอบคุณท่านอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ใต้บังคับบัญชาคนนี้แค่ต้องการผ้าก๊อซพระจันทร์สว่างสำหรับพระจันทร์สีแดง เส้นด้ายหมินยู ใช่งานของผู้ใต้บังคับบัญชานี้ไม่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นผู้ใต้บังคับบัญชาต้องการใช้ความเมตตาของคุณปลอบโยนฉันและรอความผิดของฉัน สิ่งที่คุณต้องมีคือเส้นด้ายดวงจันทร์ที่สดใส หัวของสี่ลดลงมากยิ่งขึ้น ชูเทียนเฟิงคิดอยู่ครู่หนึ่งและหยิบโสมพันปีและดอกไม้สามสีออกมาจากอวกาศ นี่คือโสมพันปีสำหรับหองอเยเวโสมพันปีจากวัยสูงอายุไม่เหมาะกับอาณาจักรของเธอ ให้เธอได้พักผ่อนเสียที 5 ดอกไม้สามสีจะเก็บไว้กินเองจะกินไม่กินหรือจะปล่อยให้คนอื่นกินอยู่ที่คุณตัดสินใจ หลังจากรักษาอาการบาดเจ็บแล้วคุณสามารถไปที่วิหารแห่งสวรรค์และเลือกอาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะสม ชีไฮช่วงดาวและชีไฮช่วงจีแอนไม่เหมาะกับคุณอีกต่อไป ขอบคุณพระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สี่รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งและแสดงความเคารพมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่ 73 สิงโตต่อสู้กับกระต่ายและใช้กำลังทั้งหมดของคุณ ทหารม้าสีดำจักรพรรดิลินหยุนซุนมาแล้ว ริมถนนนอร์ทลุกเอาตงโจว องค์ชายสามหายตัวไปและไปยอวังดาโอยูทั้งหมดก็เดือดพล่านเช่นกัน นี่มันเป็นยังไงบ้าง ทุกคนเคยได้ยินไหม 35 อะไร อะไร องค์ชายสามหายตัวไปเมื่อเขานำพระราชวังทั้งสามกลับไปยังทวีปตะวันออกของเรา อะไร ทำไมคุณไม่เห็นมัน เห็นอะไร ฉันได้ยินมาว่าองค์ชายสามถูกสังหารในซิงไห่ชั้นนอกเมื่อไม่กี่วันก่อน อะไร พวกคุณคงรู้อะไรบางอย่างหลังจากที่องค์ชายสามถูกสังหาร ลูกชายคนโตของตระกูลหลินก็ไปด้วยเช่นกัน อะไร คนนั้นลูกชายคนโตของตระกูลหลินที่ขัดเกลาสมบัติอันวุ่นวายที่แม้แต่บรรพชนของอาณาจักรจักรพรรดิยังยกย่อง นี่เรื่องจริงเหรอ มันเป็นเรื่องจริงอย่างยิ่ง แต่ตามที่อาคนที่สองของลูกพี่ลูกน้องคนที่สามและป้าที่สี่ของป้าคนที่เจ็ดและน้องสาวของป้าคนที่หกของฉัน สมบัติอันวุ่นวายนี้จะพาทุกคน 710 ทุกคนเข้าสู่อาณาจักรลับในพริบตา นี่ไม่รู้ตัวเหรอ ใช่ ตราบใดที่ Chaos Treasure ไม่ถูกทำลายลูกชายคนโตของตระกูลลินจะสามารถหลบหนีได้เสมอ ถึงจะถูกทำลายก็จะถูกแลกเปลี่ยนเป็นชิ้นเดียว ร่องรอยของจิตวิญญาณดั้งเดิมจะยังคงอยู่ แล้วใครเล่าจะหยิ่งนัก มีข่าวลือว่ามันถูกกองทัพผู้ฝึกฝนในพื้นที่โฮสสังหาร ตรงเตาหลินหยู พลังนี้ไม่ได้ลดลงแล้วเหรอ ใช่มันกลับกลายเป็นว่าถูกซ่อนมาหลายปีแล้วและไม่เคยปรากฏเลย ไม่มีใครสามารถจินตนาการได้ว่ามันถูกซ่อนอยู่ในความมืดตลอดหลายปีที่ผ่านมา รอโอกาสที่จะโจมตีและอาจซุ่มซ่อนอยู่ในโดเมนดาวที่ 7 ของเราเพื่อรอโอกาสที่จะย้าย อัญญประกาศคู่ นี่เป็นปัญหาใหญ่ ถ้าเราทำเช่นนั้นแสดงว่าเราตกอยู่ในอันตรายจริงๆ ใช่เราต้องระวัง แล้วไง อย่าลืมว่าเราคือราชวงศ์โจผู้ยิ่งใหญ่ ใช่ถูกต้องเราคือราชวงศ์โจผู้ยิ่งใหญ่และเราได้สะสมความแข็งแกร่งมากมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา คราวนี้ข้าจะส่งราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์ให้มากที่สุดแม้ว่าเขาจะเป็นจุดสูงสุดของราชาผู้ศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการตบหน้าไม่ต้องพูดถึงในเบวังดาโอยู นั่นคือในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเบวังดาโอยูเป็นเจ้าโลกในภาคใต้ของเรามาโดยตลอด เราจะสร้างปัญหาให้บรรพบุรุษจักรพรรดิของเราจัดการกับเรื่องเล็กๆน้อยๆได้อย่างไร คือฉันคิดว่ามันเป็นการสมรู้ร่วมคิดของคนที่มีหัวใจ มารอดูกันว่าพวกเขาจะดึงกลอุบายอะไรออกมา ใช่ ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่กล้าโจมตีเราในเวลานี้ เราต้องรู้ว่าเบวังดาโอยูเป็นอาณาเขตของภาคใต้ของเรา แม้ว่าเขาจะกลับชาติมาเกิดของจักรพรรดิหอยันหลัว เขาก็ทำได้แค่จับหางของเขาและเป็นผู้ชายเท่านั้น ถ้าเขากล้ายุ่งเราจะทำให้เขาดูดี อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ประเด็นหลักตอนนี้พวกเขากังวลมากที่สุดเกี่ยวกับที่อยู่ขององค์ชายสาม องค์ชายสามยังไม่ปรากฏและไม่มีใครรู้ว่าเขาต้องการจะทำอะไร ไม่เพียงเท่านั้นแม้ว่าองค์ชายสามจะเป็นเพียงเจ้าชายธรรมดา แต่เบื้องหลังขององค์ชายสามมีพลังลึกลับแฝงอยู่บางทีนั่นอาจเป็นอันตรายที่แท้จริงเพราะพวกเขาไม่เปิดเผยแม้แต่น้อย ราชวงศ์โจผู้ยิ่งใหญ่ ราชวงศ์โจผู้ยิ่งใหญ่เป็นอำนาจของลัทธิเต๋าที่สืบทอดมาช้านาน ตามตำนานเล่าว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังในสมัยโบราณ และข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของมันคือความสามัคคี พวกเขาร่วมมือกับชนเผ่าเต๋าต่างๆและต่อต้านศัตรูต่างประเทศด้วยกันเสมอ ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากพลังมหาศาลของราชวงศ์เกรโซและอาวุธสงครามอันทรงพลังอิทธิพลของมันในโดเมนดาวต่างๆได้เติบโตขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ไม่เพียงเท่านั้นราชวงศ์เกรโซยังเป็นข้าราชบริพารของราชวงศ์เกรเซีย แม้ว่าตอนนี้จะเป็นรัฐข้าราชบริพารของราชวงศ์เกรเซียแต่ผู้ควบคุมที่แท้จริงของราชวงศ์เกรโซยังคงเป็นราชวงศ์เกรเซีย เนื่องจากความแข็งแกร่งของราชวงศ์เกรเซียนั้นแข็งแกร่งกว่าของเซเว่นดาวรีเจียนราชวงศ์เกรโซจึงเป็นยักษ์ใหญ่เช่นกัน อย่างไรก็ตามในราชวงศ์เกรเซียมีพลังลึกลับและช่องว่างระหว่างพวกเขากับโดเมนดาวที่7ราชวงศ์เกรเซียนั้นไม่ใหญ่ มีพวกมันมากมายซึ่งทั้งหมดได้รับการฝึกฝนโดยราชวงศ์เกรเซียแต่พลังนี้มีความลึกลับและคาดเดาไม่ได้มาโดยตลอดตัวตนของพวกเขาจะไม่ถูกประกาศและที่อยู่ของพวกมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ พลังลึกลับนี้เรียกว่าดาลูโอเมน มีทั้งหมด 4 กลุ่มในเกรทลูโอเมนคือเถียนซอง คิวิงนิงซอง กอเรเฟียนและไวโบน ทุกนิกายมีพลังอำนาจ และมีตำแหน่งสำคัญในราชวงศ์โบราณของราชวงศ์โจผู้ยิ่งใหญ่ พวกมันค่อยๆโผล่ขึ้นมาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา พวกมันไม่ได้ทรงพลังเท่ากับนิกายทั่วไป แต่พวกเขากำลังควบคุมราชวงศ์เกรทโซทั้งหมดอยู่เบื้องหลัง องค์กรนี้มีขนาดใหญ่มากแต่ในช่วงไม่กี่ร้อยปีที่ผ่านมา พลังของพวกเขาไม่ได้แสดงให้เห็นมากนัก คุณแน่ใจหรือว่าเด็กจะไปดงโซเบวังดาโอยูเพื่อยั่วยุพวกเรา ในคฤหาสน์แห่งหนึ่งของต้าหลัวเหมิน ชายคนหนึ่งนั่งเป็นหัวหน้าถามอย่างเย็นชา นี่คือชายชราที่มีเขาเดียวอยู่บนหัวของเขา ผิวหน้าของเขาซีดและดูน่ากลัวมาก ฉันเห็นกับตาแล้ว ดีมากเนื่องจากเป็นกรณีนี้ฉันอยากจะดูว่าเด็กมีทักษะอะไรบ้าง ลูกน้องของฉันสั่งให้คนตามพวกเขาไปในทะเลแห่งดวงดาว ตกลง คุณยังคงติดตามที่อยู่ของพวกเขา หลัว ใช่ 99 ก็กระจายข่าวด้วย ปล่อยให้เด็กคนนั้นรู้สึกว่าภัยพิบัติใกล้เข้ามาด้วย อย่าลืมแจ้งจักรพรรดิโจผู้ยิ่งใหญ่ ส่งคนไปแจ้งลินหยุนและทหารม้าสีดำไปที่ดงโซ เบวังดาโอยู39 ไม่ใช่แค่ทหารม้าสีดำเท่านั้นแต่ยังใช้อาณาจักรเสมือนจักรพรรดิด้วย สิงโตสู้กับกระต่ายอย่างสุดกำลัง อย่ารีบร้อน ใช่ ต้าหลัวเหมินยังดำรงตำแหน่งสำคัญในโดเมนไปยอหวังเต่า ดังนั้นข่าวของพวกเขาจึงยังคงได้รับข้อมูลเป็นอย่างดี ผู้คนในราชวงศ์โจผู้ยิ่งใหญ่ก็รู้เรื่องนี้เช่นกัน แต่พวกเขาไม่ได้หยุดมัน อย่างไรก็ตามในเวลานี้มีคนต้องการยับยั้งเสี่ยวเสี่ยวเหล่านั้นด้วย อย่างไรก็ตามเขตเบวังดาวมีดาวโดเมน2แห่งโดเมนแรกคือ Southern Border ดาวโดเมนของ Southern Wilderness Continent และอีกแห่งคือ Northern ดาวโดเมนและความแข็งแกร่งของดาวโดเมนทั้งสองนี้ไม่เท่ากัน เขตแดนซิงไห่นอกอาณาเขตตงโจว ลินหยุนกำลังรออยู่ที่นี่ หลังจากที่เขาได้รับข่าวจากต้าหลัวเหมิน เขาก็รีบไปที่นี่ทันที เหตุผลที่เขามาเร็วนักก็เพราะ 2.8 เผื่อไว้ เขาอยู่ที่นี่มา1สัปดาห์เต็มแล้ว และเขายังเตรียมการบางอย่างไว้ที่นี่ด้วย อาเรเหล่านี้ยังใช้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ การต่อสู้ของเกรทโดเมนจะขยายออกไปอีกแม้ว่าจะไม่ปะทุจริงๆ แต่กำลังของทุกฝ่ายได้เริ่มแข่งขันกันแล้ว มีกองกำลังมากมายที่รวมเป็นหนึ่งอย่างลับๆรวมทั้งพลังของโรมันผู้ยิ่งใหญ่ด้วย และเขามาที่นี่ไม่เพียงเพื่อการต่อสู้ของเกรทโดเมนแต่ที่สำคัญกว่านั้นเขาต้องการสำรวจความลับของเกรทลูโอเมนในทวีปตะวันออก ก่อนที่เขาจะมาเขาได้เรียนรู้จากชาวโรมันผู้ยิ่งใหญ่ถึงแผนการของชาวโรมันผู้ยิ่งใหญ่หลังการสู้รบในดินแดนอันยิ่งใหญ่แล้ว นั่นคือการส่งสาวกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวด้านนอกเพื่อค้นหาทรัพยากรและสิ่งของที่พวกเขาต้องการและส่งข้อมูลสำคัญกลับไปที่นิกาย ลินหยุนก็คิดเรื่องนี้เช่นกัน บทที่ 74 ทหารม้าทมิฬ อาณาจักรเสมือนจักรพรรดินั่นคือทั้งหมด หากคุณสามารถเข้าสู่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวนอกอาณาเขตได้สำเร็จ คุณอาจจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติม และคุณอาจได้พบกับสาวกของดาลูโอเมนในกระบวนการนี้ ด้วยวิธีนี้เขาสามารถดึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์บางอย่างออกจากปากของเขาได้ เช่นตำแหน่งเฉพาะของดาลูโอเมนในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวด้านนอก หรือความลับของดาลูโอเมน นี่เป็นการคาดเดาที่กล้าหาญโดยลินหยุนเมื่อเร็วๆนี้ แต่ก็เป็นการอนุมานที่กล้าหาญที่สุดเช่นกัน ท้ายที่สุดอันตรายในท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวนอกอาณาเขตนั้นมากเกินไป และอาจมีอันตรายจากการตกลงมาหากไม่ระวัง อย่างไรก็ตามข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับทั้งหมดนี้ก็คือว่าชาวโรมันผู้ยิ่งใหญ่จะไม่เป็นศัตรูกับเขา ลินหยุนยังคงตั้งตารอตอนนี้หวังว่าเขาจะได้รับการยอมรับจากผู้อาวุโสของลูโอเมนใหญ่และจะได้รับเบาะแสของสมบัติอมตะในลูโอเมนใหญ่ อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้สิ่งที่เขาต้องทำคือแสดงท่าทางไม่ใส่ใจ และเฉพาะในช่วงเวลานี้ทุกย่างก้าวของเขาจะดึงดูดความสนใจของชาวโรมันผู้ยิ่งใหญ่ ฮะ มีคนใกล้เข้ามา หลินหยุนที่กำลังหลับตาและพักผ่อนอยู่ก็ลืมตาขึ้นด้วยการเยาะเย้ยบนใบหน้าของเขา ทันใดนั้นร่างของเขาก็กลายเป็นลำแสงและควบม้าไปในระยะไกล ในเวลาไม่ถึงครู่หนึ่งชายสองคนในชุดคลุมสีดำก็ค่อยๆลงมาจากอากาศหนึ่งในนั้นสูงและแข็งแรงถือไม้เท้ายักษ์อยู่ในมือของเขาเปล่งออร่าที่น่าสะพรึงกลัวและการแสดงออกที่ดุร้าย 25 อีกคนดูธรรมดาสวมเสื้อคลุมสีขาวแต่ร่างกายของเขาก็แข็งแรงมากเช่นกันเหมือนลูกชิ้นใหญ่ ทั้งสองหยุดที่ที่หลินหยุนยืนอยู่ก่อนแล้วมองไปรอบๆฮะแล้วคนละจู่ๆชายร่างกำยำก็ส่งเสียงสงสัยใบหน้าของชายชุดขาวก็เปลี่ยนไปเช่นกันเขามองไปรอบๆและพบว่าไม่มีอะไรผิดปกติ ตอนนี้อาจเป็นภาพลวงตาของฉันหรือเปล่าชายร่างกำยำพึมพำกับตัวเอง เมื่อได้ยินคำพูดของเขาชายชุดขาวก็ขมวดคิ้วและเขามีความคิดแบบเดียวกัน อย่างไรก็ตามก็ไม่ละทิ้งการค้นหาเพราะในเวลานี้ลินหยุนได้เข้าใกล้ทั้งสองคนอย่างเงียบๆชักชิชิทั้งสองก็หันกลับมาพร้อมกันและสายตาของพวกเขาก็จับจ้องไปที่ลินหยุน ในสายตาของทั้งสองคนมีเจตนาฆ่าและความกลัวที่รุนแรง หลินหยุนไม่ใช่คนแปลกหน้าสำหรับรูปลักษณ์แบบนี้และคนเหล่านี้ได้จ้องมองคนที่แข็งแกร่งจำนวนมากด้วยสายตาเช่นนั้น คือ39หลินหยุนพ่นลมหายใจอย่างเย็นชาร่างของเขาก็หายไปในทันทีและในวินาทีต่อมาเขาก็ปรากฏตัวต่อหน้าชายร่างกำยำบูม95หน้าอกของชายร่างกำยำถูกกระแทกอย่างรุนแรงด้วยหมัดแรงกระแทกมหาศาลทำให้เขาถอยหลังไป2-3 ก้าวและหน้าอกของเขาก็ถูกกระแทกด้วยรอยบุบ ร่างกายของเขาบินถอยหลังและต้องใช้เวลา7หรือ8ก้าวเพื่อทำให้ร่างกายของเขามั่นคง คุณคือใครชายชุดขาวดุอย่างโกรธตาเบิกกว้างตกใจอย่างเห็นได้ชัด นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นวิธีโจมตีที่แปลกประหลาดเช่นนี้ หลินหยุนหลินหยุนพูดสองคำอย่างเฉยเมยร่างของเขาวาบขึ้นอีกครั้งและในชั่วพริบตาเขาก็มาถึงชายร่างกำยำยกมือขึ้นและคว้าตัวเขา บูมร่างกายของชายร่างกำยำถูกบดขยี้โดยตรงพลังงานของเขาหมดลงในทันทีบัดซบคุณเป็นใครทำไมคุณถึงกล้าฆ่าคนของเราในเมืองเทียนโมชายชุดขาวพูดด้วยความตกใจคือหลินยุนพ่นลมอย่างเย็นชานิ้วขวาของเขากางออกเล็กน้อยและจู่ๆก็มีเปลวไฟลุกโชนจากอากาศบางๆเขาห่อชายชุดขาวเข้าไปในเปลวไฟโดยตรงแล้วก็มีเสียงแตก อะไรเสียงกรีดร้องออกมาและร่างกายของชายชุดขาวก็ถูกจุดไฟโดยตรงและกลายเป็นเถ้าถ่านในที่สุด คือหลินหยุนพ่นลมหายใจอย่างหนักและสะบัดร่างของเขาเขามาหาชายร่างกำยำและจับเขาเข้าไปในกองไฟ ไม่39เมื่อเห็นฉากนี้ชายชุดดำที่เหลือก็ตกใจจนหันหลังหนีอย่างรวดเร็ว คือคิดว่าจะหนีรอดไหมหลินยุนพ่นลมอย่างดูถูกและโบกมือสายฟ้าสามลูกฟาดลงมาทำลายชายชุดดำทันที การฝึกฝนของชายชุดดำนี้เป็นสิ่งที่กษัตริย์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนเมื่อถึงจุดสูงสุดของเขา แม้ว่าการฝึกฝนของเขาจะแข็งแกร่งเมื่อเผชิญหน้ากับลินหยุนเขาไม่มีการต่อต้านเลยและถูกฆ่าตายทันที ทหารม้าสีดำทั้งหมดเชื่อฟังคำสั่งห้ามใครเข้าโดยไม่ได้รับอนุญาตผู้ฝ่าฝืนจะถูกฆ่า99ลินหยุนตะโกนใส่อัศวินชุดเกราะสีดำที่อยู่ห่างไกล อัศวินชุดเกราะดำรับคำสั่งทันทีไม่นานก่อนที่ขอบจะกลับสู่ความสงบหลินหยุนนั่งไขว่ห้างบนต้นไม้ยักษ์ซึ่งอยู่ห่างจากที่กองทัพเกราะดำประจำการอยู่ ในฝ่ามือของเขามีเปลวเพลิงเปลวไฟกลุ่มนี้ปล่อยอุณหภูมิที่ร้อนจัดทำให้บริเวณนี้เต็มไปด้วยความร้อนแผดเผา หลินหยุนหลับตาแน่นและร่างกายของเขาก็เปล่งแสงสีทองจางๆเกราะนี้เป็นเกราะป้องกันพลังงานและพลังป้องกันของมันก็ทรงพลังมากแม้แต่การโจมตีจากผู้มีอำนาจก็ไม่สามารถทำลายเกราะป้องกันพลังงานได้ เว้นแต่ว่าคุณมีพละกำลังเหนือผู้ทรงฤทธานุภาพคุณจะไม่สามารถสร้างความเสียหายได้ บูมดังก้องท้องทะเลแห่งดวงดาวส่องแสงระยิบระยับในที่สุดก็มาแล้วท่านศักดิ์สิทธิ์หอยานโม่ลินหยุนค่อยๆลืมตาขึ้นและยิงตาแหลมสองข้าง เมื่อมองไปที่แสงบนท้องฟ้าปากของลินหยุนก็โค้งงอเป็นเยาะเย้ยหลินหยุนเดาได้แล้วว่าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์หอยานโมจะต้องวางแผนที่จะจัดการกับเขาในทุ่งดาราแห่งนี้ ท่านอาจารย์หอยานโมข้าอยากรู้มากกว่าผู้เชี่ยวชาญคนใดช่วยคุณและสามารถค้นหามรดกของนักบุญได้ มีการเยาะเย้ยที่มุมปากของลินหยุนคำพูดลดลงและหลินหยุนตกพื้นทันทีบูม95พลังอันแข็งแกร่ง710พุ่งออกมาและยานอวกาศก็กลายเป็นผงในทันที พลังของการยิงของลินหยุนนั้นน่ากลัวอย่างยิ่งเพียงพอที่จะทำลายยานอวกาศ ยานอวกาศกลายเป็นผงและร่างของหลินหยุนก็เปล่งประกายและปรากฏบนยานอวกาศ ในเวลานี้มีชายชุดดำยืนอยู่บนยานอวกาศและชายคนนี้คือฉู่เทียนเฟิงหลอดผู้ศักดิ์สิทธิ์แห่งหอยานโม่ ด้วยรอยยิ้มที่มืดมนบนใบหน้าของชูเทียนเฟิงหลังจากเห็นลินหยุนเขาพูดทันทีว่า กล้าดียังไง กล้าที่จะฆ่าคนในวัดยามะของฉัน ฉันเบื่อที่จะมีชีวิตอยู่เนื่องจากคุณกำลังติดพันความตาย ฉันจะให้คุณนั่ง ท่านฉูเทียนเฟิงสร้างตราประทับด้วยมือทั้งสองข้าง และมีหมึกสีดำพ่นออกมาจากฝ่ามือของเขา บูม การระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวดังก้องไปทั่วท้องฟ้าและแผ่นดิน และพลังอันรุนแรงก็แผ่กระจายไปทั่วทุกทิศทุกทาง หลินหยุนรีบใช้เทคนิคลับไปทั่วร่างกายของเขาทันที สร้างเกราะป้องกันเพื่อสกัดกั้นพลังงานทั้งหมด คือคุณต้องการที่จะทำร้ายฉันเพียงแค่วิธีการของคุณ ช่างเป็นความคิดที่ปรารถนา 35 มุมปากของลินหยุนยกขึ้นและเขามองไปที่ Holy Master หยันโมอย่างเย็นชา เมื่อเห็นว่าหลินหยุนต่อต้านการเคลื่อนไหวนี้จริงๆ ฉูเทียนเฟิงก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง และจากนั้นก็แสดงท่าทางดูถูกเหยียดหยาม ฮ่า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 เจ้าช่วยแข่งกับข้าด้วยตัวคนเดียวได้ไหม คุณมั่นใจเกินไป เมื่อเสียงหายไปร่างของ Holy Master หยันโมก็หายไปในทันทีและรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวได้ปกคลุมลินหยุน